ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะ มาอยู่กันกับผม ผู้ที่มีกางเกงเป็นไซโคนโจ๊กเกอร์ แขนเป็นอีวาเกเลียน ตรงอกนั้นเป็นคน orp ma mc และแว่นตาเป็นของฟังกี้ โอเค ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการพาผลแก๊สให้มันครบ 300 mastery นั่นเอง เพราะตอนนี้นะฮะ ก็ผลแก๊ส mastery อยู่ที่ 299 เรียบร้อยเฮ้ยบอสเกิดยัง เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยมันต้องตบบอสด้วยซะหน่อยนะฮะผมยังไม่ถึงตรงนี้นะ แต่ว่าผมจะมาฟาร์ม mastery ตรงนี้นะครับ เพราะเป็นจุดที่ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะสำหรับตรงจุดนี้ โอ้ยแรงนะ ได้นะสโมเกอร์ทำกันอย่างเงี้ยได้นะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปุ๊บอุ๊ยโอ้โหโอ้โหแล้ว full transformation ready ตอนที่ตายแล้ว โอเค 301 นะครับ เดี๋ยวต้องเก็บ stack ก่อน เดี๋ยวเก็บ stack กับตัวนี้เลย เดี๋ยวใช้ skill เดี๋ยวตอนแปลงร่างมันไม่มี skill ใช้ เดี๋ยวตีธรรมดาเนี่ยเก็บ stack โอ้โห ยังกระเด็นต่อนะ เดี๋ยวนะครับผมขอฆ่าตัวนี้ก่อน โอเค มาดูการแปลงร่างกันเลยนะครับ อ่ะโอ๊ยไม่ใช่ จะซูมหน้าจอออก โอเค ก็ทำการที่จะกลายร่าง นี่ครับ นี่คือร่างของผลแก๊สนะ เดี๋ยวตอนตีก็ เดี๋ยวลองตีใส่มอนดู อุ้ย ตีระเบิดระเบ้อใช้ได้ ก็ตีไกลขึ้นนะครับ อาจจะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นด้วยนะ คล้ายๆแบบผลพระอะไรเงี้ย มันจะตีไกลขึ้น แต่ก็ต้องตีตรงข้างหน้าเนาะ ถ้ามอนอยู่ตรงกลางตัวเรามันก็จะตีไม่โดน โอเค skill แรกนะครับ มันก็จะตั้งท่าแบบนี้ แล้วก็ เป็นการปล่อยแก๊สพิษออกไปเนาะ ส่วน skill 2นะครับ เป็นการพ่นแก๊สแบบเป็นครึ่งวงกลมเนาะ ทีนี้ครับ เดี๋ยว skill 3ต้องกดค้างเนาะ เพื่อเสกลูกน้อง ลูกน้องก็จะเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แรงกว่าเดิมด้วย โอเค แล้ว skill F ทำอะไรได้ปะ skill F เป็นการพุ่งไปจิ้มนะครับ นี่ก็ skill 1นะ นี้ skill 2 นี่คือ skill 3 อันนี้ skill F นะครับ โอเค ในส่วนของที่เป็นร่างคนนะ ลืมรีวิว skill ตอนเป็นร่างคน skill 1ตอนเป็นร่างคนนะครับ skill 1กด มันก็จะตั้งท่าประมาณนี้ แล้วก็ จะเป็นการพุ่งไปใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ปล่อยแก๊สใส่นะ แล้วพุ่งไปใส่อีกทีนึง ต่อมาครับ skill 2นะครับ ก็จะเป็นการ สร้างวงแหวนแก๊สขึ้นมารอบตัวนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดระเบิดนะ ส่วน skill 3ก็จะคล้ายๆกับตอนเป็นร่างตัวใหญ่นะครับ ก็คือเสกลูกน้องออกมาเยอะๆ แล้วก็ปล่อยไป skill F นะครับ ก็คือเป็น skill บินเนาะ ทำ damage ได้ฮิตแรก แต่รอบต่อๆมาก็คือทำ damage ไม่ได้แล้ว นะครับ สำหรับผลแก๊สก็ถือว่าดี มากๆ แล้วเห็นเขาบอกว่าเดินบนน้ำได้ใช่ปะไหน ลองดิ เฮ้ย โอ๊ย เวลาเป็นจินนี่ยักษ์เดินทางผ่านน้ำ โอ๊ย แต่ถ้าพุ่งลงน้ำมันก็จะเจ็บอยู่นะเนี่ย โอเค แล้ว อันนี้ เผื่อใครไม่รู้นะ ใน Blox Fruits มันจะมี อยู่ bug หนึ่งที่ถ้าเราใช้ผลทีเล็กหรือผลแมมมอสหรือคิซึเนะกดแปลงร่างพร้อมกับถือผล smoke มันจะทำให้ตัวละครเราล่องหน แล้วเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ดาบใช้หมัดได้นะ เดี๋ยวผมจะลองกับผลแก๊สดู แต่ตอนนี้ต้องเก็บ stack ก่อน เดี๋ยว รอมันอีกนิดนึงแล้วมันใกล้เต็มแล้ว น่าจะเต็มแล้วเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวลองทำบั๊กนี้ดูนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้ไหม ยังไม่ใช่ ไม่แน่ใจนะว่ามันได้ไหม เดี๋ยวต้องลองทำใหม่ดู ต้องลองหลายรอบ อันนี้กดถือไม่ติด ไม่ได้ ปั๊บ น่าจะไม่ได้นะครับ สำหรับผลอันนี้ ผลแก๊ส ก็เก็บไปเนาะ ก็เดี๋ยว ระหว่างเดินทางก็เดี๋ยวตีพวกนี้ไปด้วยให้ stat มันยังอยู่ เดี๋ยวแล้วทีนี้เราก็จะเดินทางไปฟาร์มเวลกันต่อเลยแล้วกัน โหแล้วคือสีมันสวยมาก เดี๋ยวลองปรับกราฟิกสูงๆดู โห เท่มาก แต่ว่าผมปรับแค่2พอ เดี๋ยวแลก สำหรับมิเตอร์นี่ก็ถือว่าไม่ได้ลดเร็วขนาดนั้นนะ คือถ้าไม่กด skill เล่นมันก็แทบจะไม่ลดเลย แล้วถ้าเป็นร่างตัวใหญ่ ตามหลักการก็มอนตีไม่เข้า ถ้ามอนไม่มีฮาคิร่างตัวใหญ่มอนก็น่าจะตีไม่เข้าเนาะ ร่างตัวใหญ่รับ quest ได้เหมือนผลพระนะฮะ นี่ลากมอนมา แต่มันจะระเบิดระเบ้อนิดนึงเนาะ แต่ด้วยความที่มันกระเด็นไกลมอนมันก็จะกลับมาตรงจุดเกิดพอดีแหละ ถ้าผมแปลงร่างได้ตอนช่วงที่ฟาร์มอยู่ตรง Swan Pirate นี่น่าจะดีกว่านี้อยู่ เพราะว่าตรง Swan Pirate มอนมันกระจุกกันเยอะไง ตรงนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับตอนแปลงเป็นร่างใหญ่เลยนะ แต่ว่าตอนเป็นร่างใหญ่มันก็ฟาร์มง่ายอยู่ แต่มันจะติดพวกใบไม้นะครับ แล้วถ้าเป็นมุมมองแบบนี้ เฮ้ย เป็นมุมมองนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะ โหอย่างเท่อะ นี่นะครับสำหรับผลแก๊สเนาะก็ skill ประมาณนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มเวลต่อก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะอัดคลิปอีกทีตอนช่วงไปโลก3